Talk of the Chinatown ของแท้เลยค่ะ เพราะช่อง สาม จัดใหญ่จับนักแสดง สาม เรื่อง สาม รส บุกงานตรุษจีนเยาวราช สองพันยี่สิบห้า เดินทรูปเล่นเกมพร้อมโชว์สุดอลัง เริ่มที่การแสดงเรียกแขกเปิดโรงแม่แฟง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นำโดยเรนเดียปริศยา น้ำหนึ่งสุทธิเดชาในแนตตี้นาตาชา มุกซีรินรัตน์และป๊อปทัชทรที่ทำเอาเวทีแทบแตก สะกดทุกสายตาตามมาด้วยเสียงเพราะๆของหนุ่มโบ๊ทธารา จากละครแม่เลี้ยง ควงสองสาว Oom Eisaya ลีน่าลลินา เล่นเกมคีบปิงปองกับแฟนๆ สุด exclusive และปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตย่อมๆ จากเพลงพยัคฆ์พระเอกกล้ามแน่นเด่นคุณงามเนตร นิ้งสรัญญา หาชุติมา ม่วนจอยขนาดที่แม่ยกจัดมาลัยแบงค์เทาคล้องคอให้ถึงที่ เรียกได้ว่าปิดจ็อบไปอย่างสวยงาม ส่งท้ายตรุษจีนแบบปังยกแผงไปเลยค่ะ
ก็วันนี้มาเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกๆคนที่เยาวราช
จะบอกว่าแต่ละโชว์ที่เราโชว์เนี่ยมันอาจจะเป็นเพลงเดียวกัน
ท่าเดียวกันแต่ feeling คนละแบบค่ะ
ทุกคนอะ
ดูละครเราอะ
happy มาก
อบอุ่นมากเพราะว่าแบบทุกคนมามันเป็นวันเที่ยวอะ
มีคนมาทักแล้วแบบทักด้วย inner ของเราอะ
ทุกอย่างคือมา
inner นี้เลย
แล้วแบบโอ้ว้าวแสดงว่าเขาชอบแบบว่าจริง
ๆ มีท่านผู้ชมมาให้กำลังใจ
ละครช่องสามกันเยอะแยะมากมายเลยครับผม
ขอบคุณแฟนๆนะคะที่มาร่วมสนุกนะคะ